อาจารย์ครับเขียดจังหวัดอะไรแพงสุดครับ
ถ้ามีหนังสติ๊กจะยิงปาก ไอ้คนถาม ไม่ไม่ไม่ใช่คนที่พิมพ์เข้ามานะจะยิงปากไอ้คนถาม ดีไม่ถามกบด้วย
ถ้าเป็นการรบกวนอาจารย์ขออภัยด้วยครับ
ไม่รบกวนหรอฮะ มันเป็นคำถามที่ประเสริฐเลิศล้ำมากพี่
ชิวๆนะครับไม่ไม่ไม่ต้องซีเรียสนะครับ
ชิลมากพี่ เขียดบ้าน จริงๆผมจะตอบแบบ ศรีธนนชัยก็ได้นะจริงๆเมื่อกี้ก็ซื้อกบแพงที่สุดในประเทศเหมือนกันนะ
อะไร
กบจังหวัดอะไรแพงที่สุดในโลกและเขียดจังหวัดอะไรแพงที่สุดในโลก รู้ป่ะ รู้ป่ะ หยิบผ้ามา กบจังหวัดอยุธยา ปะโท
กบกบอะไรใครรู้บ้างคะพี่ ใคร
ใครตอบ
อุ้ย
รู้
ถูก
มาแล้วมา
คอมเมนต์มา ใครรู้มาแล้ว จับกบ
ไปยัง
คอมเมนต์มาพี่
อ๋อ ปิดตาพิมพ์
ถ้าเป็นพิมพ์เขียดยิ่งแพงใหญ่
อ๋อ ก็นึกว่ากบ
แพงกว่าพิมพ์กบอีก
นึกว่าเครื่องราง